มาดู Ten Fight Ten เมื่อคืนนี้นะครับคู่ที่ ห้า เป็นไปตามคาดนะครับเจมส์กิจเกษมนั้นชนะน็อกแน็กชาลีในยกที่ สอง ครับ ศึก Ten Fight Ten Presented by เจสแบตเตอรี่นะครับเมื่อวานนี้ในคู่ที่ ห้า เจมส์กิจเกษมเจอกับทางแน็กชาลีครับเจมส์ทีม Black แน็กทีม White นะครับชกในพิกัดซุปเปอร์เวทนะครับในช่วงชั่งน้ำหนักเนี่ยเจมส์อายุ สามสิบเอ็ด ปีชั่งได้ เจ็ดสิบจุดสอง กิโลกรัมส่วนแน็กชั่งได้ หกสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัมแน็กอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ เริ่มมายกแรกครับ เจมส์นี่เดินหน้าใส่แน็กทันทีเลยนะครับแน็กนี่ตั้งรับเป็นส่วนใหญ่เนี่ยฮะ แน็กใช้การ์ดป้องกันนะครับแต่ว่าเจมส์เองเหมือนจะดูท่าทียังไม่ออกออกน้ำหนักหมัดเต็มที่นะครับพยายามแน็กเองพยายามหาจังหวะสวนแต่ว่ายังทำไม่ได้แล้วก็โดนหมัดเจมส์ไปหลายหมัดเหมือนกันนะครับนี่ครับในยกแรก ดูเชิงกันอยู่นะครับแต่ว่าแน็กก็โดนไปหลายหมัดเหมือนกันเข้าสู่ยกที่สองครับคราวนี้เจมส์เดินหน้าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าใส่น้ำหนักหมัดมากขึ้นแล้วครับก็เหมือนกับดูเชิงกันไปแล้วในยกแรกนะครับเข้าสู่ยกสองเจมส์ลุยหนักถลุงหนักเลยครับแน็กนี่พยายามฮึดสู้นะครับสวนไปบ้างแต่ว่าจังหวะต่างๆมันเข้าทางเจมส์จริงๆครับนี่ฮะ ชกไปดีจนกรรมการต้องนับแน็กเลยครับ แต่ว่าแน็กเองกัดฟันสู้ต่อนะครับมาชกต่อสุดท้ายเจมส์ไล่ถลุงอย่างหนักนะครับสู้ไม่ไหวนะครับกรรมการบนเวทีต้องยุติการชกให้เจมส์ชนะน็อกไปในยกนี้ในท้ายที่สุดครับภายหลังการชกเนี่ยเจมส์กิจเกษมเปิดเผยว่าในยกแรกเนี่ยตนพยายามที่จะดูเชิงนะครับว่าแน็กมารูปแบบไหนยอมรับว่ายังควบคุมสมาธิไม่ได้ยังออกหมัดเนี่ยสเปซสปะไปบ้างในยกแรกเข้าสู่ยกสองสติดีขึ้นนะครับก็พยายามที่จะเล็งหาเป้าเพื่อเผด็จศึกให้ได้และทำสำเร็จครับสุดท้ายต้องขอบคุณแน็กนะครับที่มาเป็นคู่ชกให้และจะไม่ลืมวันนี้เลยครับไปฟังเสียงกันนะครับ
ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริง ถ้าปล่อยให้ชกต่อเขาก็ชกต่อนะ เขาก็ยืนต่อนะ ผมรู้สึกได้เพราะว่าขาเขาแข็งแรง ชกไปโหซัดไปกี่ดอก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  มันก็ยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะ ก็ยืนต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ก็ก็รู้สึกว่าเออน้องเขาใจจริงๆ แล้วก็ น้อยคนครับที่จะขึ้นมาแล้วแบบ เอาใจมาเทบนเวทีให้ดูแบบนี้ ผมเลย respect น้องและเคารพน้องเขามากๆครับสำหรับการเป็นนักสู้ครั้งนี้ให้ผม ผมรู้สึกขอขอบคุณมากนะครับน้องแน็กที่มาเป็นคู่ให้พี่ แล้วก็มาทำให้สีสันของวันนี้ของพี่มีทั้งรอยยิ้มมีทั้งประสบการณ์และมีความภาคภูมิใจครับขอบคุณมากครับ
สำหรับคู่ที่ หก นะครับวันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนจะเป็นการเจอกันระหว่างบอลอัศนัยจากทีม Black นะครับและเต้นันทสายจากทีม White เวลาประมาณ สองทุ่มห้านาทีทางช่อง เวิร์คพอยท์ หมายเลข ยี่สิบสาม เช่นเดิมเลยครับ ทั้งหมดนี้คือที่ฝากไว้เช้าวันนี้นะครับทั้งสามท่านครับ
ขอบคุณมากค่ะ คู่หน้าก็กินกันไม่ลงอีกละ
อืม
โอ้โหย
แต่เมื่อคืนนะแน็กเนี่ยดีทุกอย่างนะเสียดายนิดเดียว
อืม คือ
ลืมลืมออกหมัด
อ้าว
ลืมต่อยเขาบ้าง
ป้องอย่างเดียวเลย
ถ้าได้ต่อยเขาบ้างก็น่าจะสูสี
เออใช่ ตั้งการ์ดสูง
ครับ
ค่ะพญากุ้งกลายเป็นตัวงอเป็นกุ้งเลยนะคะโอ้เลือดแตกเลยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ